สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarthV2 เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับแพ็ค สิบจุดสิบ Duo Pack A และแพ็ค B นะ คนแม่งจะเกลือก็ช่วยอะไรไม่ได้กดติดตามให้ด้วยนะ ไปกันที่ใบแรกนะลุ้นการ์ด สามถึงห้า จัดไปครับวัยรุ่น ฮะสามเนี่ยนะโมลินา ไปกันต่อครับผม โอ้โหบวกห้าปาวาครับ การ์ดเทพหน้า แอล เอ็น หกถึงแปด จัดไปครับผม อัสซูอายีโห บวกเจ็ดอาราบ้าครับต่อไป สิบจุดสิบ แพ็ค B มีการันตีบวกแปดด้วยนะ ใบแรกครับผมสามถึงห้าครับ ใบที่สองครับจัดไปครับ บวกห้าก็ไม่ได้มากับการ์ดการันตีบวกแปดครับผมจัดไปครับผม ปาเลโคโอ้โห อีกใบนึงนะ โอ้โหแต่ละตัวอย่าลืมกดติดตามให้กับ GangEarthV2 ด้วยแค่นี้แหละไอ้หนู